สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดโอ้โหอยู่บนเกาะในวันที่ 9 แล้ว เห็นครีบอะไรไหมท่านผู้ชมฮะครีบอะไรเอ่ย โอ้อุ้ยครีบใหญ่เหลือเกินมันต้องเป็นปลาวาฬแน่ๆท่านผู้ชมไปดูกันปะเฮ้ยครีบอะไรวะ ปลาวาฬเปล่า ครีบยังอยู่ไหม ครีบอยู่เปล่า อ้าวครีบหายไปแล้ว เฮ้ยปลาวาฬเปล่าวะ เฮ้ยอยากไปดูใกล้พายเรือไปดูดีกว่าเฮ้ยเห็นครีบเห็นครีบแล้วไปดูใกล้ไปดูใกล้พายเรือไปท่านผู้ชม น่าจะเป็นปลาวาฬฮะ อาจจะเป็นปลาวาฬเพชฌฆาตก็ได้หรือว่าเป็นฉลามขาว เพราะครีบมันใหญ่มาก ไปดูกันดีกว่าไป แต่อย่าไปอยู่ใกล้นะ อุ้ยมี2ตัวเลยท่านผู้ชมโอ้โห my god อะไรกันนี่โอ้อุ้ยปลาวาฬเพชฌฆาต โอ้โห สุดยอดอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้วอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ตายไม่ได้ตายไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยรีบขึ้นบกก่อน โอ้โหปลาวาฬเข้ามาใกล้มากเลยท่านผู้ชมโอ้ยโอ้โห ท่านผู้ชมฮะ อุ้ยตัวใหญ่มากเลยมันเข้ามาตรงจุดที่มันน้ำตื้นได้ด้วย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเฮ้ย เฮ้ยเสียวมากเลย เฮ้ย ดูคลิปมันคลิปเบลเลอร์นะท่านผู้ชมฮะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย มี2ตัวสุดยอดเลย เฮ้ยอยู่ใกล้มันไม่ได้นะ มันดุมากมันกัดทีเดียวเราตายเลยนะ เป็นสัตว์ที่ มี damage สูงที่สุดนะก็คือปลาวาฬเพชฌฆาต กัดทีเดียวตายนะ ว้าว เฮ้ยสุดยอดเลย ไปดูใกล้ๆนะตายไม่ได้ถ้าตายคือจบเลยนะท่านผู้ชมบอกแล้วถ้าตายจะไม่ได้เล่นในโหมดเอาชีวิตรอดอีกแล้ว เฮ้ยมันเข้ามาใกล้มากเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเรามีปลา เฮ้ยเดี๋ยวนะเนื้อเน่าอยู่ไหนเนื้อเน่า เฮ้ยเนื้อเน่าอยู่ไหนวะเราเก็บไว้หรือเปล่า เฮ้ยเนื้อเน่าหายวะ เฮ้ยเราไปไว้ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เจ้าเนื้อให้มันกินสักหน่อยฮะท่านผู้ชม มันจะกินเปล่า อุ้ยเสียวตื่นเต้น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันเข้ามาใกล้มากเลยเกือบโดนโจมตีนะท่านผู้ชมเอาปลาให้มันกินเลยหนึ่งชิ้นกินป่ะเฮ้ยเฮ้ยมันกินปลาเปล่าโอ้โหปลาวาฬเข้ามาใกล้มากๆเลยท่านผู้ชมสุดยอดเลย อุ้ย เฮ้ยเสียวเสียวมันกัดทีเดียวเราตายโอ้ยเกือบนะเกือบโอ้โห นี่ตีมันได้ไหม ตีถึงป่ะตีไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยปลาวาฬเข้ามาใกล้ที่สุดเลยตั้งแต่เล่นมานะท่านผู้ชมฮะโอ้โหสุดยอดอะไรเนี่ย เฮ้ยตีมันสักทีดิ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยมันกินปลาเราไปแล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมปลาวาฬสองตัวเข้ามาได้ไงวะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้โหเดี๋ยวก่อนเอาอะไรมันกินดีอะไม่มีแล้วเนื้อเน่าเนื้อเน่ามีเปล่า เฮ้ยกระโดดลงไป ขึ้นฮึบ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ โอ้ยท่านผู้ชมฮะตื่นเต้น โอ้ย โอ้ย มาแล้วมาแล้ว ขึ้น โอ้ยเกือบนี่ตีถูกป่ะตีถูกป่ะตีไม่ถูก โอ้โหเกือบโดนโอ้ยท่านผู้ชมอุ้ยมันอยู่ใกล้มากๆเลยมันเชื่องมากๆนะแต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะเป็นปลาวาฬที่ดุที่สุด ไม่ใช่ปลาวาฬเบลูก้านะแต่ว่าเป็นปลาวาฬเพชฌฆาต มันกัดทีเดียวเราตายนะ โอ้ยสุดยอดเลยท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อเฮ้ยเสียวเสียว ลงใหม่ มาไหมมาไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยท่านผู้ชมสองตัวสวยมากๆเลยอะไรวะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะ อยู่ใกล้ปลาวาฬขนาดนี้เป็นการใกล้ชิดที่สุดเลยในโหมดเอาชีวิตรอดฮะ เฮ้ยตีไม่โดน เฮ้ยโอ้ยเล่นกับปลาวาฬนะไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้เล่นกับปลาวาฬทั้งวันเลย อ่ะด้วย มาดิมาสิ หลอกให้มันมาใกล้ รีบขึ้นรีบขึ้นนี่อุ้ยโดน <laughs> โดนทีนึงเจ็บไหมเจ็บไหม โดนตีไปทิ้งหนีเปล่าหนีเปล่า ไม่หนีไว้ให้ไม่หนีเฮ้ยหนีวะ เราตีมันไปทิ้งเจ็บปะวะเนี่ย เฮ้ยจะมืดแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ดูซิว่ามันจะมาไหม ลุ้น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 มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมโอ้โหมีอะไรมันกินบ้างฟักทองกินเปล่า ดูสิกินไหมไม่สนนะ เฮ้ยไม่สนฟักทองเว้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงวะเฮ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วโอ้โหพรุ่งนี้เช้าจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลงไปเก็บฟักทองทันป่ะ <laughs> เสียงป่ะเสียงเปล่า ลงไปเก็บฟักทองจะรอดไหม รอดเปล่ารอดเปล่า เสียงไหม แล้วรีบขึ้น รีบขึ้น ดูทีท่าหน่อย มาเปล่ามาเปล่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ววะ เฮ้ยมาด้วยล่ะโอ้โห โอเคนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับพี่อู๊ดด้วยนะอุ้ยสวยจริงๆนะพ่นน้ำตอนที่ พระอาทิตย์กำลังตกดินฝั่งนู้นฝั่งทิศตะวันตกใช่ไหมนู่นอันนี้คือทิศตะวันออกนะท่านผู้ชมฮะ ว้าวเอ้า ไปยังเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูต่อนะว่ามันยังอยู่หรือไม่นะท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลย เฮ้ยปลาวาฬ วันนี้เล่นกับปลาวาฬ2ตัวนะปลาวาฬเพชฌฆาตเป็นปลาวาฬที่ดุที่สุดนะครับเฮ้ย ถ้าเราพลาดท่ากัดทีเดียวตายนะท่านผู้ชมเฮ้ยพี่อู๊ดสงสัยว่า เนื้อพี่อู๊ดไปอยู่ไหนวะ เนื้อเน่าอ่ะ จำไม่ได้นะ จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอกินฟักทองก่อน นี่ กินอีกลูกนึงนี่ ออกไปดูก่อน ยังอยู่ไหม มืดแล้วมืดแล้ว โอ้โหนะท่านผู้ชมเห็นไกลๆไหมเป็นละอองน้ำ ลองลงสิ เสี่ยงเลยเว้ย เสี่ยง <laughs> โอ้ยมาด้วยท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะมันมืดนะฮะเดี๋ยวก่อนขอจุดทอที่ใกล้ นี่เห็นยังโอ้โหมาด้วยล่ะโอ้โหท่านผู้ชม หนุ่ยลงไม่ได้เลยนะลงน้ำมัน จ้องจะเล่นงานเราทันทีนะท่านผู้ชมฮะอ่ะลงใหม่ มาป่ะมาป่ะ เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหสองตัวโอ้ยท่านผู้ชมตัวใหญ่มากๆเลยโอ้โห สุดยอดเลยนะ ลงน้ำไม่ได้เลยลงแล้วมันรีบมามันจะกินเรานะท่านผู้ชม ปลาวาฬที่ดุที่สุด damage เยอะที่สุดนะฮะตัวนี้ มาป่ะมาป่ะ มาป่ะ มาเปล่ามาโอ้โหตัวนี้นี่ตียักษ์ทิ้ง ทุบหัวเลยทุบหัวได้เล่น สุดยอดเลยนะท่านผู้ชม ลงน้ำ แล้วก็รีบขึ้นรีบขึ้น <laughs> รีบขึ้นโอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมฮะมันมืดนะเวลามืดแล้วตอนนี้ นี่โอ้โห ไม่มีอาหารให้มันกินนะท่านผู้ชมเสียดายมากๆเลย ลงตรงนี้มาป่ะมาป่ะ เฮ้ยรีบขึ้นรีบขึ้นอุ้ยโหดูสิสองตัวสองตัวตัวเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชมฮะ ถ้าขึ้นไม่ รีบขึ้นรีบขึ้น ลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ขึ้นนะ ถ้าไม่ขึ้นมันก็จะกัดเราตาย แล้วรีบขึ้นแบบนี้ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมโอ้โห ไม่มีอะไรเลยวันนี้เล่นกับปลาวาฬอย่างเดียวเลย2ตัวนะท่านผู้ชมยังไงก็ช่วยกดไลค์กับพี่อู๊ดด้วยนะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ต่างๆนะติชมมาได้นะคอมเมนต์ใต้ล่างนะสวัสดีครับบ๊ายบาย